เคยลองนึกภาพกันไหมครับว่า จากวันที่ทั้งครอบครัวต้องมานั่งล้อมวงกันหน้าจอทีวีจอเดียว มาถึงวันนี้ที่เราแต่ละคนมีจอส่วนตัวอยู่ในมือ สื่อที่เรียกว่าโทรทัศน์ในบ้านเราเนี่ยเดินทางผ่านอะไรมาบ้าง นี่คือเรื่องราวการเดินทางเกือบ 70 ปีของโทรทัศน์ไทย ที่ต้องปรับตัวพลิกโฉมเพื่อให้อยู่รอดได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา
ใช่แล้วครับ เรากำลังจะพูดถึงการเดินทางจากจอแก้วสู่จอสัมผัส ลองนึกภาพตามนะครับ จอแก้วคือภาพจำของจอเดียวที่เคยเป็นศูนย์กลางของบ้าน เป็นสิ่งที่รวมคนทั้งชาติให้ดูละครเรื่องเดียวกัน หัวเราะเรื่องเดียวกัน แต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นยุคของจอสัมผัส จอส่วนตัวที่ต่างคนต่างมีโลกของตัวเอง แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เราจะมาย้อนดูกันครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ย้อนกลับไปในยุคบุกเบิกช่วงประมาณปี พ.ศ. 2498 ตอนนั้นโทรทัศน์ยังเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นของหรูหราที่น้อยคนนักจะมีโอกาสได้สัมผัส และประวัติศาสตร์หน้าแรกของโทรทัศน์ไทยก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ ในวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2498 กับการออกอากาศครั้งแรกของไทยทีวีช่อง 4 บางขุนพรหม แต่ที่น่าสนใจคือหลังจากนั้นแค่ 3 ปีเองนะครับ กองทัพบกก็เปิดสถานีของตัวเองตามมาติดๆเลย ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าสื่อใหม่ชนิดนี้มีความสำคัญขนาดไหน
แต่เรื่องที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือการออกอากาศครั้งแรกในวันนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่ในประเทศนะครับ แต่มันทำให้ประเทศไทยกลายเป็นชาติแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แผ่นดินใหญ่ ที่มีสถานีโทรทัศน์ ใช่แล้วครับ เราเป็นผู้บุกเบิกในภูมิภาคนี้เลยนะ แต่ทีวีในยุคแรกเริ่มเนี่ยมันคนละเรื่องกับที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้เลยนะครับ คือภาพยังเป็นขาวดำอยู่เลย แล้วก็ไม่ได้มีรายการให้ดูทั้งวันนะ จะออกอากาศกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงตอนเย็นเท่านั้นเอง ที่สำคัญคือมันแพงมากๆครับ ทำให้การดูทีวีกลายเป็นกิจกรรมพิเศษของชุมชน ที่ต้องไปรวมตัวกันดูตามบ้านคนที่มีฐานะ หรือตามลานกิจกรรมต่างๆ
และแล้วจากของหายากที่เข้าถึงได้เฉพาะกลุ่ม ก็ถึงเวลาที่โทรทัศน์จะก้าวเข้าสู่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดครับ ยุคที่มันจะกลายเป็นสื่อที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศ เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของคนไทยอย่างแท้จริง
จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของยุคนี้ คือการมาถึงของทีวีสีครับ ในปี 2510 ช่อง 7 ได้เริ่มออกอากาศเป็นภาพสีเป็นครั้งแรก ลองนึกภาพความตื่นตาตื่นใจของคนในยุคนั้นดูสิครับ จากโลกขาวดำบนหน้าจอปุ๊บ กลายเป็นโลกที่มีสีสันสดใส มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดเทคโนโลยี แต่มันคือการปฏิวัติประสบการณ์การรับชมไปเลย
อิทธิพลของทีวีในยุคนี้มันมหาศาลมากจริง ๆ ครับ ถึงขนาดมีคำกล่าวที่ว่า ละครดัง ๆ บางเรื่องสามารถทำให้ถนนโล่งได้เลย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะครับ แต่มันเกิดขึ้นจริง เพราะทุกคนต่างรีบกลับบ้านไปจับจองที่นั่งหน้าจอ ไม่อยากพลาดละครโปรดแม้แต่ตอนเดียว
แล้วอะไรล่ะที่มันมีพลังดึงดูดคนได้ทั้งประเทศขนาดนั้น นี่แหละครับคือสูตรสำเร็จของทีวียุคทอง ไม่ว่าจะเป็นละครหลังข่าวรสจัดจ้านที่ต้องลุ้นกันทุกตอน เกมโชว์ที่ทั้งบ้านมานั่งเชียร์ด้วยกัน หรือการประกวดร้องเพลงที่สร้างดาวดวงใหม่ประดับวงการ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่กำหนดบทสนทนา สร้างคู่จิ้น และเป็นผู้นำเทรนด์ให้กับสังคมไทยมานานหลายทศวรรษเลยครับ
แต่แล้วยุคทองที่ดูเหมือนจะมั่นคงแข็งแรง ก็ถึงคราวต้องสั่นสะเทือนครับ เมื่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่กำลังจะเข้ามาพลิกโฉมหน้าวงการทีวีไปตลอดกาล
คือต้องเข้าใจบริบทก่อนนะครับว่าเป็นเวลาหลายสิบปีมาก ๆ ที่ตลาดทีวีบ้านเราเนี่ยถูกควบคุมโดยผู้เล่นรายใหญ่เพียงแค่ 6 ช่องเท่านั้น ที่เราเรียกกันติดปากว่าฟรีทีวี ซึ่งทั้ง 6 ช่องนี้ก็กุมอำนาจการเข้าถึงคนดู และเม็ดเงินโฆษณามหาศาลเอาไว้
แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืนครับ ด้วยเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เรียกว่าการประมูลทีวีดิจิทัลในปี 2556 ซึ่งเป็นการเปิดประตูให้ผู้เล่นหน้าใหม่ๆ สามารถกระโดดเข้ามาในสมรภูมินี้ได้เป็นครั้งแรก
ผลที่ตามมาคืออะไร จากเดิมที่มีแค่ 6 ช่อง พรึบเดียว ตลาดทีวีก็ระเบิดขึ้นมามีช่องใหม่ๆ กว่า 24 ช่องในทันที มันคือการเปิดฉากสงครามการแข่งขันที่ดุเดือดแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทุกช่องต้องทุ่มทุนมหาศาลเพื่อแย่งชิงสายตาของผู้ชม
การแข่งขันกันเองระหว่างช่องทีวีดิจิตอลด้วยกันก็ว่าหนักหนาสาหัสแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่ามันมีคู่แข่งที่น่ากลัวกว่านั้นโผล่ขึ้นมาอีก และที่สำคัญ คู่แข่งรายนี้ไม่ได้อยู่บนจอทีวีแบบเดิมๆด้วยซ้ำ
ใช่แล้วครับ คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดก็คืออินเทอร์เน็ต และบรรดาแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆ ที่ให้อิสระกับคนดูอย่างเต็มที่ อยากดูอะไรก็ได้ เมื่อไรก็ได้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทีวีแบบดั้งเดิมที่ต้องรอตามผังรายการให้ไม่ได้เลย
พฤติกรรมของคนดูก็เลยเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ คือไม่มีใครมารอแล้วว่าละครจะมา2ทุ่มครึ่ง ทุกคนหันไปหาแพลตฟอร์มอย่าง YouTube Netflix หรือ Viu ที่สามารถเลือกดูคอนเทนต์ที่ชอบได้ทันที ทุกที่ทุกเวลาผ่านหน้าจอส่วนตัวในมือนั่นเอง พอเป็นแบบนี้ปุ๊บสถานีโทรทัศน์ก็ต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองครั้งใหญ่เลยครับว่า เฮ้ย ตัวตนของเราที่เคยเป็นแค่ผู้แพร่ภาพหรือ broadcaster ที่ทำหน้าที่แค่ส่งสัญญาณรายการตามผังเวลา แล้วรอให้คนเปิดมาดูเนี่ย มันจะยังอยู่รอดได้ยังไงในโลกยุคใหม่
และทางรอดเดียวที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือการเปลี่ยนบทบาทของตัวเองครับ จากการเป็นแค่ผู้แพร่ภาพ ต้องปรับตัวมาเป็นผู้ผลิตเนื้อหาหรือ Content Provider ที่มีหน้าที่สร้างสรรค์คอนเทนต์ที่ยอดเยี่ยม แล้วนำคอนเทนต์นั้นวิ่งไล่ตามผู้ชม ไปในทุกๆ แพลตฟอร์มที่พวกเขาอยู่
เพราะฉะนั้นกติกาการวัดความสำเร็จมันก็เลยเปลี่ยนไปหมดเลยครับ สมัยก่อนเราวัดกันที่เรตติ้งการออกอากาศสดเป็นหลักใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว ความสำเร็จต้องวัดกันที่ภาพรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นยอดวิวบนโลกออนไลน์ กระแสการพูดถึงในโซเชียลมีเดีย หรือแม้กระทั่งความสำเร็จในการขายลิขสิทธิ์คอนเทนต์ไปต่างประเทศด้วย
การเดินทางตลอดเกือบ 70 ปีที่เล่ามาทั้งหมดนี้ มันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญและน่าคิดมากๆ เลยครับว่า ในวันที่ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่เรตติ้งหน้าจออีกต่อไป และคนดูก็กระจายตัวไปอยู่ทุกที่ อนาคตของสิ่งที่เรียกว่าโทรทัศน์จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร นี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสื่อชนิดนี้เลยครับ